เยลลี่เจ๊ยิมมานู่นแล้ว
เรียบร้อย ปอไปต้อนรับเจ๊ยิมหน่อยเร็วไป
ได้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  สวัสดีค่ะเจ๊ยิมมาถึงแล้วเหรอคะ
ก็ถึงแล้วสิยะไม่งั้นจะมายืนหัวโดอยู่ตรงนี้หรอ
ค่ะค่ะ
ว่าแต่แตงโมที่ฉันจะมาซื้อเนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยหรือยัง
โอ้ยเรียบร้อยแล้วค่ะ เชิญค่ะ เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ
ก็นำไปสิ
ค่ะค่ะ เชิญได้เลยค่ะเชิญเลยจ้ะเจ๊แตงโมนะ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 แตงโม
สวัสดีค่ะเจ มาถึงเร็วเหมือนกันนะคะเนี่ย
แล้วไหนล่ะแตงโมที่ฉันสั่งไว้
ทั้งหมดนี่เลยค่ะเป็นของเจ๊คนเดียว <laughs> ฉันรับรองได้เลยนะว่าแตงโมล็อตเนี้ยมีแต่ลูกโตๆรสหวานน่ารับประทานถูกอกถูกใจเนื้อแดงใจวายแน่นอน
แปล
อัน แดงใจวายก็คือ แดงแหงๆแดงมากๆกันไหมเจ๊
ปะโถ ลูกนี้ หวานฉ่ำแน่นอน <laughs> ส่วนลูกนี้ โอ้โห ลูกนี้ก็ฉ่ำเหมือนกันเจ๊ เจ๊มาถึงร้านฉันเนี่ยเจ๊จะเข้าถึง
Signature Layer Custom Soft Power Unlock Healthy
อะไรมันตอบโจทย์มันเป็นอะไรที่ยังหาความรู้สึกไม่ได้ ฉันรับรองได้เลยนะเจ๊ว่าเจ๊มาร้านฉันอ่ะเจ๊จะไม่ผิดหวังแน่นอน
แล้วฉันจะรู้ได้ไง ว่าแตงโมเนี่ยเนื้อข้างในมันจะแดงเหมือนกันทุกลูก
โหเจ๊ เชื่อใจกันหน่อยสิ อ่ะงั้นเอางี้ เดี๋ยวฉันจะผ่าให้ดูเลย ฮะ ดูนะ
เจ๊เจ๊ เจ๊เบิ่งอันอันนั้นไหมเขาเอิ้นว่านกแต่แต้ เจ๊หูจักปะครับ
บ่หูจักเฮ้ย ไม่รู้จัก
โอ้ นี่ไง บอกแล้ว ว่าแตงโมร้านฉันอะเนื้อมันแดงฉ่ำ
ดูดูแล้วเนี่ย สีมันแดงแปลกๆนะว่าไหม
โอ้ยเจ๊แตงโมเนื้อมันก็เป็นอย่างนี้แหละช่วงนี้อากาศมันร้อนไง so hot ไง so hot เนื้อแตงโมก็เลยแดงฉ่ำๆไงใช่ไหมเออ
ใช่เจ๊แต่ฉันรับรองได้เลยนะว่าแตงโมร้านฉันอะเนื้อแดงทุกลูกแน่นอน
งั้นเหรอ
ค่ะ <laughs> เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเนื้อมันแน่นเนื้อมันแน่นทุกลูกแดงทุกลูก อ๋อเอางี้ เจ๊เดินทางมาเหนื่อยใช่ไหมเจ๊ไปนั่งพักก่อนแล้วกันนะ ปอไปเอาน้ำเย็นๆเย็นเท่าขั้วโลกเหนือเลยนะไม่ให้เจ๊เขาหน่อย
โอ้ยได้เลย
เชิญทางนี้เลยจ้ะนะจ๊ะเชิญจ้า ตรงนี้จ้ะ <laughs> เดี๋ยวรอน้ำเย็นๆแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเจ๊เยี่ยม
แล้ว นี่เธอเคยกินแตงโมของตัวเองบ้างหรือเปล่าว่ามันหวานจริงไหม เพราะบางทีไอ้ลูกที่มันเนื้อแดงๆเนี่ยมันอาจจะไม่หวานเลยสักนิดก็ได้นะ
ใครจะกล้ากิน แค่คิด ก็จะอ้วกแล้ว กินสินะเจ๊ฉันน่ะกินแตงโมทุกวันเลย <laughs> เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนฉันเนี่ยฉันแทบจะกินแทนข้าวแทนน้ำอยู่แล้วนะ
น้ำเย็นๆมันละจ้า <laughs> อ่ะ แกอย่าเผลอพูดอะไรเด็ดขาดนะ ไม่งั้นเราจะซวยกันหมดเข้าใจไหมโอเค รู้แล้วรู้แล้วฉันจะรูดซิปปากให้สนิทเลย เจียม
<laughs> แก้วน้ำจ้า
เอาละครับท่านผู้ชม <laughs> เอาแล้วเอาแล้วแล้ว
สตรีทฟู้ดจ้า
เทเต็มแก้วเลย โอ๊ย
เจ๊ได้น้อย
ไม่มีน้ำแข็งเหรอ
<laughs> ฉันไม่ได้ซื้อไว้อะเจ๊เอ๊ะแต่ว่า น้ำโค้กเนี่ยมันก็เย็นอยู่แล้วนะเนี่ยเพิ่งออกมาจากขั้วโลกเหนือเมื่อกี้เลย <laughs> เอ้ยรีบกินสิเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่เย็นนะเจ๊ เอ้ยเนี่ยเดี๋ยวฉันอะจะไปแพ็คแตงโมให้เจ๊ก่อนดีกว่า
ไม่ต้อง
เพราะว่า
เพราะว่าคุณไม่ต้องแพ็คให้เหนื่อยหรอกครับเดี๋ยวผมเนี่ยไปจัดการเอง
<laughs> มันจะดีนะ
มันจะดีมาก
<laughs>
รีบไปจัดการให้เรียบร้อยซะ
ครับเจยิม
ปอเอาปองสีมาไหม เอ้ยเอามามา ฉ่ำจีมาก ไป
ลูกนี้จะแดงหรือเปล่าเนี่ย เสียงไม่เห็นจะแน่นเลย
ปอ แกกันสองคนนี้เอาไว้นะเดี๋ยวฉันจัดการเองโอเค โอ้ย เออมามาเจ๊เดี๋ยวฉันจะผ่าให้ดูแล้วกันนะจะได้เห็นชัดๆไปเลยเอามา
โอ้ยเจ๊ วันนี้เจ๊แต่งตัวสวยนะเนี่ย ว้ายสร้อยทองสร้อยทองเส้นเนี้ยหนักกี่บาทอะเจ๊
สิบบาทอย่า
ฮะสิบบาท อุ้ยถ้าเจ๊เอาไปขายเนี่ยได้กำไรเยอะเลยสิ วิไหนฉันขอดูเป็นบุญตาหน่อยได้ไหมเจ๊
ผมว่าคุณอย่าแตะต้องดีกว่านะครับ เดี๋ยวสร้อยทองของเจ๊เนี่ย มันจะเปื้อนเอา
<laughs> โอ้ยเจ๊เจ๊เนี่ยนะทั้งสวยแถมยังรวยอีกฉันนะอิชา อิชาเจ๊
นี่เจ๊ เป็นไงฉันบอกแล้วไงว่าแตงโมร้านฉันอะมีแต่เนื้อแดงๆฉ่ำๆทั้งนั้น
ทำไม น้ำแตงโมมันเยิ้มขนาดนี้อะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ที่จริงแล้วเนี่ยแตงโมมันไม่ได้แดงเลยสักนิดเดียว นี่มันหมายความว่าไงฮะ แบบเนี้ย มันหลอกกันชัด
ๆมันมันไม่ใช่แบบนั้นนะเจ๊พวกเราอธิบายได้นะเจ๊อธิบายให้ฟังได้
ๆอธิบายอะไร ก็เห็นอยู่ว่าแตงโมมันสีไม่เหมือนกัน
เจ๊ครับ เจ๊ดูนี่สิครับ
แย่แล้วเอาไงดีอะ
พวกแกมันนักต้มตุ๋นนะชัด เฮ้ย โดนต้มซะเปื่อยเลย
เดี๋ยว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  อะไร
จะไปไหน
เฮ้ยความแตกขนาดนี้นี่เป็นดิรออะไรเฮ้ย
จะหนีไปไหนคะ
ตำรวจ ผมว่าพวกคุณทั้งสองคนเนี่ยเลิกคิดหนีดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะ ยอมมอบตัวซะเถอะนะคะ โทษหนักจะได้เป็นเบา